Apinews
วันนี้วันศุกร์แล้วนะ ก็สู้ๆนะคะ เฮือกสุดท้าย เอาเฮือกสุดท้ายดูจะไม่มีชีวิตเนอะ ฮึบสุดท้ายละกันนะคะ แล้วก็จะได้พักผ่อนกันแล้วนะจ๊ะ วันนี้ค่ะ พามาอ่านข่าวน้องลิสดีกว่านะคะ แต่ว่าพิเศษสุดๆค่ะ ตรงที่เป็นหนังสือพิมพ์ภาษาสเปนเลยนะคะ ที่ตีพิมพ์เรื่องราวเกี่ยวกับน้องนะคะ เขาก็มีการลงภาพค่ะ ลิซ่าที่เดินบันไดวนสุดหรูออกมานะคะ จากงานบุคลีนั่นแหละแล้วก็บอกว่านี่คือลลิสามโนบาลนะคะ เธอได้เข้าร่วมงานของ High Brand Jewelry นะคะ ใน Unexpected Wonder นั่นเองนะคะ ก็บอกว่ามีการร่วมงานกับดาวดังของโลกอีกหลายคนเลยนะคะ แล้วก็เล่าว่า blah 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 น้องนะ เป็น global brand ของแบรนด์อะไรบ้างนะคะ ที่สำคัญค่ะ หนังสือพิมพ์สเปนที่ว่านี้ เขายังบอกอีกว่า Lisa นะคะ คือชัยชนะในวงการ K-pop นั่นเองค่ะ ถามว่าเป็นชัยชนะยังไงนะหรอ ก็คือ Lisa สามารถพลิกโฉมตัวเองนะคะ จากบทบาทค่ะ สาวน้อยในวงการ K-pop สู่ฉากหน้าของแบรนด์สุดหรูนะคะ ที่ดูยังไงก็น่าค้นหามากๆเลยนะคะ ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นหนังสือนะคะ หนังสือพิมพ์ค่ะ ที่รายงานข่าวนะ รายงานเป็นภาษาสเปนแหละ แต่ว่าก็เขาเรียกว่าไงอะ ตีพิมพ์ไปในหลายๆประเทศที่ใช้ภาษาสเปนด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เนี่ย คนที่เขาไปเจอเนี่ยก็คือเป็น ชาวอาร์เจนตินานั่นเองนะคะ บอกว่าเจอข่าวของน้องลิสค่ะ เป็นบทความนะคะ ก็รู้สึกว่าปลื้มมากเลยทีเดียวนะคะ มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งค่ะ น่าสนใจมากเลยนะคะ ก็มาคอมเมนต์ค่ะ ใต้ข่าวนี้นะคะ เพราะว่าข่าวเนี้ยเอามาถูกทำเป็นออนไลน์อีกทีนะ จริงๆก็คือเป็นสิ่งพิมพ์นะคะ ก็คนนี้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะคะ ชื่อใช่ เอสพิโนซาหรือเปล่านะ เป็น ไอ ดี Account เขานะคะ เธอก็บอกว่าฉันมาจากอาร์เจนตินานะคะ บัวโนสไอเรสนั่นเอง แล้วก็รู้หรือเปล่าว่ามันยากแค่ไหนที่เราจะหาอ่านบทความเกี่ยวกับ K-pop ที่พวกเรารักนะคะ แต่ว่าบทความของ Lisa ดันมาปรากฏอยู่ในหนังสือพิมพ์ที่เป็นภาษาสเปนได้ เธอบอกว่ามันเป็นอะไรที่ที่สุดจริงๆนะคะ ที่ฝ่าด่านมาแล้วก็ เอิ่ม เขาเรียกว่ายังไงอะ ฝ่าด่านศิลปินในพื้นที่ในประเทศของเขาที่เขาก็ยืนยงกันแข็งแกร่งมีแนวเพลงของตัวเองนะคะ แต่ว่าลาลิสาเข้ามาไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ด้วยมนต์แน่นอนนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นข่าวได้ทั้งเรื่องของเพลงแล้วก็เรื่องของแฟชั่นไอคอนนั่นเองนะคะ เออ จริงๆไม่ใช่เล่ห์หรอกจ้ะ อย่างนี้เขาเรียกเสน่ห์มากกว่านะคะ แล้วก็ความสามารถที่หลากหลาย ก็เลยทำให้น้องเป็นข่าวเป็นคราวได้เยอะขนาดนี้ แล้วก็สามารถเข้าไปเป็นข่าวในประเทศที่แน่นอนแหละ K-pop ไม่อาจจะเข้าถึงจริงๆนะคะ มันยิ่งกว่าแบบฝ่าด่านวัฒนธรรม ฝ่าด่านเรื่องของรสนิยมการฟังเพลง มันคือ everything jingle bell จริงๆ แต่ว่าลาลิสาโผล่ไปได้แล้วนะคะ ในหนังสือพิมพ์สเปนค่ะ แล้วก็อันนี้มาจากใจของแฟนคลับชาวอาร์เจนตินาเลยล่ะค่ะ ซึ่งนอกจากเรื่องของชื่อเสียงของน้องเองแล้วนะคะ การที่น้องเนี่ยมาอยู่ประจำการค่ะ สวมหมวกให้กับแบรนด์สำคัญสำคัญระดับโลกนี่ก็ช่วยได้มากเลยจริงๆนะคะ เพราะว่าเขาก็จะตีตลาดไปกว้างขึ้นในอีกหลากหลายประเทศเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าค่ายไม่สามารถ support หรือว่าพาน้องติดปีกไปถึงตรงนั้นได้อย่างแน่นอน แต่ว่าแบรนด์เหล่านี้ล่ะค่ะที่เขาแบบกล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะลงทุนนะคะ อ่อมลงกับน้องลิสนี่คือไม่เรียกว่าเสี่ยงด้วยนะ คือได้เต็มๆอย่างแน่นอนนะ แต่จะได้เท่าไหร่อะไรแบบนี้เลยนะคะ มันก็ทำให้เห็นว่านี่แหละฝ่าด่านมาเป็นความภาคภูมิใจ แล้วมันก็เป็นความสุขของชาว K-pop ที่กระจายอยู่ทั่วโลกจริงๆ แต่บางพื้นที่เขาไม่ยอมรับ K-pop หรือว่าข่าวข่าว K-pop ฝ่าไปไม่ถึงนะคะ แต่ไม่ใช่กับ Lisa ค่ะ ก็ยินดีนะคะกับลิลลี่อาร์เจนตินาด้วย ก็น่าจะมีความสุขอะค่ะ เห็นภาพน้องเต็มๆ เห็นข้อความเห็นบทความแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมีประเทศอะไรอีกที่ Lisa นะแสกกลางฝ่าด่านเข้าไปได้นะคะ เขาเรียกว่าใส่เดี่ยวเลยทีเดียวนะจ๊ะ เพราะไปคนเดียวโดดๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ บ๊ายบายจ้า
Apinews.